สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Double TK นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอุตุนิยมวิทยาเนาะวันที่หมอกหนานะครับ นี่ครับ กดตรงใต้แผนที่เนาะ ยู ที ซี ศูนย์หกจุดสามหนึ่ง ข้างบน เหมือนเดิมนะครับ เราก็ต้องรับของก่อน ป้าบ ป้าบ เรียบร้อยเนาะ ได้ฟ้าคะนองมาสิบแล้วก็ได้กุญแจมาแปดเนาะ แล้วก็คลิกไปนะ ไปนี่คือไปไปทำกิจกรรมรายวันนะครับ อยู่ตรงไหนเนาะ หมอกอยู่ที่ป่าแห่งแสงนะครับ นี่ครับ จะมีหมอกอยู่บนหัวเนาะปุ๊บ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  เออ มีหมอกจริงๆด้วย เหมาะกับช่วงฤดูหนาวเลยนะครับ ช่วงนี้ ผมกินพลังก่อน เพิ่มพลังก่อน โอเค อิ่มละ อ๋อ นี่ครับ มันจะอยู่จุดนี้เนาะ ตรงหมอกนะครับ มันจะไม่เหมือนเป็น วงอะไรสักอย่างเนาะ แต่ถ้ำกำลังจะเปิดนะครับ เดี๋ยวก็กดเข้าได้นะครับเพื่อนๆ ของก็คือเก็บของเนาะ เก็บหีบ มีพลังงานวิญญาณด้วย กด กดอะไรไม่ได้ครับ เก็บหีบ เก็บหีบ จะมีเวลานะครับ หีบกำลัง refresh ด้านบนครับ หีบใหญ่นี่น่าจะเป็นของ ของแบบหีบคุ้มกันอะไรอย่างงี้ พวกอีเวนต์ใหญ่ๆนะครับ หีบใหญ่ หีบเล็กนี่เป็นพวก พวกอะไรนะ ใบอะไรเงี้ย พวกเงินอะไรเงี้ย เราก็ เราก็เอาหีบใหญ่ อ๋อไม่ได้นะครับ หีบเดิมไม่ได้นะ หีบคุ้มกันเปิดแล้วเปิดไม่ได้นะ อ๋อมันจะมีชื่อบอกอยู่นะครับ หีบแรกคุณอาละวาดเปิดแล้วนะครับ อันนี้ผีอะไรเนี่ย จิตการเก็บหีบไม่เพียงพอ กล่องไม้หมอกคืออะไรวะ เดี๋ยวเราไปเปิดดูนะครับ เก็บของก่อน อันนี้แมวยักษ์นะครับ ตอนนี้เราขาด ที พี เนาะ หีบลูกอมวิญญาณ อ๋อ หีบรอยแยกเนี่ยเจอแล้วครับหีบรอยแยก เหลือหีบผีนะครับ ห้ามผวนนะ คำว่าหีบเนี่ย หีบผีอันนี้เป็นผีอะนี่ อ๋อเจอหีบวิญญาณแล้วครับข้างบนน่าจะเป็นหีบผีนะ ต้องแปลงร่างเป็นผีก่อนอ๋อ นี่เราได้ลูกอมมานะครับสามเม็ด เราใช้อันแรกก่อนแล้วกัน ห้ามแปลงร่างในฉากนี้ แต่ว่าต้องแปลงข้างนอกใช่ไหมครับแล้วเดินเข้ามา แปลงก่อนครับ เป็นผีนะครับเพื่อนๆผีตัวเล็กแล้วก็เข้าไปใหม่ แล้วก็ไปหาหีบผีอ้าวเข้ามาที่หลุดเลย อะไรครับ แต่ว่าต้องนี่เลยแน่เลยผีตรงนี้แน่เลย ได้รับบุ๊กวิญญาณสะสมสามารถแปลงร่างได้ ผมเมื่อกี้ผมเปลืองมากเลยแปลงร่าง มันแปลงร่างยังไงวะ ฝั่งนี้ก็มีหีบวิญญาณนะครับ ต้องแปลงร่างเป็นผีอ้าวผมแปลงไม่ได้นะ หรือต้องใช้อันอื่น หีบลูกอมเก็บได้กล่องเดียวนะครับ ผมเจอแล้วเก็บไม่ได้ละ อันนี้รีวิวแบบสดๆเลยนะ อาจจะแบบ ดูงงๆอยู่เนี่ยผีมันอยู่ตรงนี้น่าจะแปลงร่างได้ฉันเป็นแค่วิญญาณเลเวลสาม เทพมรณะเก่งกว่าฉันเยอะ งงแล้วครับแปลงไม่ได้ ทำไมเพื่อนเราแปลงร่างอ๋อเจอแล้วนี่ไง อ๋อนี่มุกแปลงร่างนะ แปลงร่างนะครับ เราเดินเล่นดูก่อน สกิลนะแพร่เชื้อกับเต้นรำ ผมแบบค่อนข้างใหญ่นะครับ อ๋อแต่มันตันนะครับมันมันมาได้แค่นี้ อันนี้เช้าตรู่อยู่นะครับคนก็เลยยังน้อยอยู่ แต่เรากดออกได้นะ กดออกแล้วมาแปลงใหม่ได้ไหม ไม่ได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวกดออกเข้าใหม่ก่อนนะครับ เหมือนเหมือนเหมือนว่างนะครับ เดี๋ยวผมไปแปลงร่างแล้วผมไปเก็บพีพีละโอเคเก็บได้อีกรอบเลย เราไปหาพีพีนะครับ อยู่ไหนว่า ไม่มีนะ มันจะมีเกตอยู่บนหัวนะครับ เก็บเลย อันนี้ก็อันเก่านะอ๋อมันอัพปะ ไม่เกี่ยวเลยนะครับ เอาหีบพีไปไหนหมดครับเนี่ย อ่ะเก็บไป อ๋อผมรู้แล้วมันมาตรงจุดเดิมละ เจอแล้วครับหีบวิญญาณ เรียบร้อยครับได้เพชรมาเนาะ ได้อัมพันธ์ได้อัมพันธ์อัมพันธ์แสง ออกดีกว่าครับเพื่อนๆก็จะหมดละ เสร็จแล้วเรามาเปิดหีบกันนะครับ ก็เหมือนจะอีเวนต์เนาะว่าจะได้ของดีไหม โอ้ยหกสิบห้านะเอาละขึ้นเดี๋ยวก็ดีอ่ะ มีเกลือนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เกลือนะครับ เห็นไหมครับกุญแจจะใช้พอดีนะครับ แปดหีบพอดี ได้มาอันหนึ่งก็ดีนะครับเดี๋ยวค่อยขาย ต่อไปเรามารีวิวต่อไปต่ออาจจะต่อครับ อ่าศึกบอสก็เหมือนเดิมครับเปิดเวลาสิบเอ็ดโมงหกโมงแล้วก็ สี่ทุ่มเนาะ ก็ตีแล้วจะได้มีโอกาสสุ่มของนะครับ มินิเกมยังไม่มานะครับ เห็นด้านบนขวาล่างเนาะยังไม่มา วันบอกยังไม่มีมินิเกมนะ ฟ้าคะนอง โอเคขุดแร่นะครับ แล้วก็มีพรีวิวรางวัล นี่ครับอันนี้ไปเราไปใช้กัน เอากดใช้ต่อเนื่องได้นะครับเพื่อนๆ สัปดาห์หนึ่งใช้ได้สามสิบครั้งนะครับ สามวันพอดี อ๋อเนี่ย ผีที่ผมแปลงร่างนะ มีผลต่อละ ระหว่างเก็บของก็ ใช้นี่ครับ อันนี้คือของรางวัลจาก ชาร์ตอันดับเนาะ จากช่างฝีมือนะครับ อันดับรวมนี่ครับ ผมอยู่อันดับสี่ก็ได้ไปครับ สามอัน ได้ฉายาด้วย ที่ใช้ดี ติดตั้งไปก่อน เปิดใช้งานครับ ไป แล้วก็หีบอันนี้เนาะ ของขวัญอันนี้ สีม่วงกับสีทองเนี่ย ได้จากชาร์ตอันดับ ช่างฝีมือเหมือนกันนะ แต่เป็นช่างฝีมือปัจจุบันนี่ครับ อันดับสองถึงอันดับห้าเนาะ ได้สิบสอง สีทองได้สี่นะครับ คืออะไร เดี๋ยวผมไปสุ่มเลยดีกว่า คือเกลือไม่เกลือมาชมกันครับ ใช้ทั้งหมดเลยนะ ป๊าบ อ๋อ เป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับ อันนี้ สีม่วงเป็น อี เอ็กซ์ พี ก็ดีนะ เป็นสิบสิบสิบเลย โคตรเยอะเลย แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นชิ้นส่วนตำรานะครับ สี่ชิ้นใช่ ปึ๊บ ได้สีแดงมาหนึ่งนะครับ นี่ครับ โอ้สีแดงมาสี่เลยนะ สีทองอีกห้า แจ๋วเลย แล้วก็สีทองบวกอีกหนึ่งนะครับ อันนี้กิวเนาะ ใช่ป่ะ ไปแล้วก็ไปดูนะครับ ใส่สิบครั้งปุ๊บ ปุ๊บ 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 อ๋อ พออัพเลเวลก็ต้องใช้นี่ยี่สิบอันนะครับ แต่ผมมีแค่สิบหกขาดอีกสี่ ชิ้นส่วนล่ะ ใกล้ครบยังชิ้นส่วนเดี๋ยวไปดูนะครับ แดงมีสี่นะครับ ส้มมีเก้า ก็รออัพต่อไปครับ โห ได้ชิ้นส่วน เอ่อ สัตว์ขี่นะ นี่ครับอันหนึ่ง อันนี้ย่อยไปครับ เป็นผีนี้แปลงนานนะครับ มันมีเป็นเป็นยมทูตด้วยนะ เห็นคนข้างๆเราไหมฮะเป็นแปลงเป็นยมทูตได้ กระเป๋าเต็มครับโอ้โหของดีทั้งนั้นเลยของเต็ม ใช้ไปครับ ย่อยอ่ะ เก็บแค่สีทองไว้ อันนี้ครบแล้วนะครับเพื่อนๆ แพร่เชื้อคืออะไรครับ อ๋อเป็นวิญญาณเนาะอ๋อแพร่เชื้อได้นะ อันนี้เต้นรำเต้นรำนะ ไม่มีคนเลยนะครับเช้าอยู่เช้า มันวาร์ปได้ไหมอ๋อวาร์ปได้ แพร่เชื้อนะครับ อ๋อแพร่เชื้อแล้วตัวเราใหญ่ๆขึ้นเนาะเป็นระดับสอง เพื่อเปลี่ยนเป็นวิญญาณ มีไหมฮะมีไหม แต่ว่าเมื่อกี้ผมอาจจะโดนแพร่เชื้อป่ะ ต้องไปจุดวาร์ปดีกว่า ต้องไป quest ดีกว่า quest คนต้องมา quest แน่นอนครับ เพราะ quest มันยังอยู่นะ แต่ผีนี้ผมว่ามันน่าจะอยู่ในแค่ map นี้นะครับ มีไหมมีคนไหม มันไม่มีเลยนะครับเพื่อนๆแต่เช้าจัด ต้องมาวับมาจุดนี้ครับจุดที่ว่าคนอยู่เยอะ จุดจุดที่เราเข้าหมอกเมื่อกี้ เข้ามิติเมื่อกี้ อันนี้ ใส่ใส่ผีด้วยกันไม่ได้นะมาแล้วมาแล้วโอ้เสียดายนะ คูลดาวอยู่สิบหกวิ ตามไปนะตามไป เราจะแปลงร่างท่านคนนี้เป็นผีเป็นเรานะ เนี่ยแปลงแปลง แปลงหมดเลยครับเรียบร้อย อ๋อพอแปลงแล้วมันจะมีเราโจมตีตัวแล้วจะมีเกล็ดบนหัวนะครับ เดี๋ยวรอ cooldown ก่อนนะ เต้นรอเต้นรอ แปลงคนนี้ก่อนนะ ป้าบ ไอ้คนนี้ไม่ไม่แปลงไง สุ่มแมวรอครับเพื่อนๆรอ cooldown คนนี้คนนี้ รอคนมานะครับ ผมจะแปลงให้เพื่อนๆเห็นเนาะ ว่าระดับสามน่าจะเป็นยมทูตนะ อัพ skill ไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ไอ้ใบไม้สีเงินนี่หายากนะครับหลังๆไม่พอใช้ตลอดเลย แลกเอาก็ไม่พอนะครับ เรียนรู้ไปครับผม มีอีกไหม คนนี้คนนี้คนนี้ เรียบร้อยครับผม มันจะเป็นผีระดับหนึ่งนะโดนแปลงร่าง บอกไม่มีอะไรเลยนะครับชิวๆเลยเพราะอีเวนต์กิจกรรมไม่มีนะครับ มันก็เลยดูสบายๆนะ อ่าตีกลับนะตีกลับไม่ได้นะแปลงร่างตีกลับไม่ได้ แต่ผมสงสัยคนนี้แปลงไม่ได้ มันบักปะ เอาแปลงได้อยู่นะเป็นระดับสามนะครับ ยังไม่เป็นยังไม่เป็นยมทูตนะ เมื่อกี้เห็นคนมาคน ผมเป็นเข้าไปแล้วนะครับ เข้าแบบไม่รู้ โอ้โหว่าจะระดับสี่ เดี๋ยวผมอ่านไอ้นี่ก่อนนะ อ๋อมันเป็นสามระดับนะครับ ถ้าใช้สีทองก็แปลงแปลงร่างเป็นระดับสามได้เลยเนาะ วิญญาณตัวนั้นระดับสาม เอโดนไปโดนไป ที่จริงมันคลิปก็จบแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะมีแต่รอให้แปลงร่างเป็นผีถ้าคนเยอะๆตอนเช้าๆหรือตอนเย็นๆอย่างเงี้ย คนจะเยอะมามันมันมีหลายๆคนก็โจมตีทีเดียวแปลงเป็นตัวใหญ่ทีเดียวเลยนะครับเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะ แต่ตอนนี้คนมันน้อยครับมันก็เลยได้ เก๋ก็ขึ้นช้า ก็เพื่อนๆลองไปเล่นกันดูได้นะเดี๋ยวผมจะว่าไป จุดอื่นนะครับดูซิมันจะหายกันไหม ผมว่าหายนะมันอยู่ได้แค่หมอก เดินช้ามากนะครับ สัตว์เลี้ยงเร็วกว่าเยอะนะ เลาะ ร่องรอยแบบช้าจัด หายนะครับเพื่อนๆออกมารับ quest นะ มีอะไรรีวิวไหมเนาะ ก็หมดแล้วนะครับประมาณนี้ วันแห่งหมอก ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ